พี่ป้าสิเฮ็ดหยังโกยนี่
โบดซี่จ้า
เออโบซี่
เออโบดนะคู่ยังบริโภคโบดซี่ซะก่อน
เฮ็ดนี่สิแซ่บอยู่บ่นี่นะ
แซ่บจ้า
มันมันมีหยังแน่
เออจ้าเออโบดนะคู่เอาไว้ทีหลังเดี๋ยวโบดซี่ซะก่อนตัวนี้นะ
ใส่กะทิสดหรือกะทิมะพร้าวห้าว
โอ้ยกะทิกับโซดกล้องนี่ล่ะจ้า
เอาติ๊กช่างช่างน้ำแข็งอยู่ไส
อืม
ที่กล้องจ้า
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
ผู้ใดสั่งว่าเมื่อวานนี้
บดแซ่บให้มันรู้ไปมันนี่นะมันต้องแซ่บมันนี่นะอืม
ฮะ
เฮ็ดแล้วมันต้องแซ่บเนาะ
ได้อยู่แล้วต้องอร่อยค่ะ
อืม
อ่า
เอาสั่งกับสองแก้วแล้วนะ
หลังจาก
แต่ว่าที่ได้เอาอัน
อ๋อก็ทำแบบนี้แหละค่ะ กินแบบนี้แหละค่ะนี่
ที่จะอัน
หลังจากกินตำมะฮุ่งแล้วจะมา
เอากระติก มาเอ็นถังมันนะไหม
โกยบดซี่ได้บัดนี้นะ
โอ้ห่างมากกับน้ำเข่ามาแล้วเขามาส่งตอนเทงสิบเอ็ด
อ่าโกยกะคักแต่นี่ โกยนี่ได้ซื้ออยู่บ่โกยเนี่ย
เอาบ่แม่นเข้าไปแล้วบ่
ไม่ได้ซื้อค่ะ
โอ
คนมา
สิบเอ็ดโมง
้
ให้ค่ะ
ครึ่ง
โอ้ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมาคอย
จ้าค่ะญาติพี่น้องมาเยี่ยมค่ะ
แล้วแต่ว่ารอบ
มาคอยก็เลยทำแบบนี้แหละค่ะ
ฮะ
แต่ว่ารอบบ่ายนะใหญ่สุดละบอนะนะ
ญาติพี่น้องมาเยี่ยมมาคอยก็ได้เอาให้ เออเออ
บ่เออก็เป็นหยังดอก
ถุงละโลบ่นี่น้ำตาลนี่
ถ้าว่าไปไหนให้น้ำแมวไปลงได้บ่ล่ะอ๋อบ่เป็นหยังถ้าถ้ามื้อใดวางจังเพิ่นวางติ๊กโทรมาหาเด้อซะนะจ้าจ้านั่นน่ะ
ซื้อมาเจ๊เฮอเฮอเทินไปดูป้า
เอาน้ำตาลเนี่ยมันเครื่องโลตัวนี้
ไม่ว่าไม่ใช่เองบ่ายไม่เองเป๊ะ
จ้าอันนั้นน่ะครึ่งกิโลนะไม่ถึง
จะพอไหม
ว้ายมันก็ไม่เป็นโลทำไมไม่มีนี่ล่ะ
ไปโทรไปซื้อมาอีกสิล่ะเพราะมันเอามาอีกเถิงโล
เฮ้ยมะพร้าวโถบ่โถบ่นะนะ
เอาพอ
โถเนาะกุยแค่นี้เนาะ
พอไอ้อุจุก็พอ
บ่มันเด้เอ็ดอูจูเอาเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เอาอีกบ่
เอ็ดอูจูบ่
น้ำตาลนะไม่
ต้องเอาอีน้ำตาล
ให้มันมันแน่
พอ
นะ
น้ำตาลน่ะยังไม่อยาก
น้อยหนึ่ง
กะทิก็
เอากะทิมาอีกกล่อง
ถ้าจะเอาอร่อย
เอากล่องเอา
หนึ่ง
ก็
กล่องเล็กมาอีกหนึ่งกล่อง
ไม่พอ
บ่เอากล่องใหญ่นี่แหละ
เอากล่องเท่านี้แล้วเนาะยังมั่นดี
เอากล่องนี่แหละ
ไปซื้อมาอีกอย่างละอัน
เอามา
เอาตักทอดมาเอานี่ไป เอาอันนี้ไปซื้อเอา
เอาเอาหยัง
กะทิหนึ่งเหมือนเดิมกับน้ำตาลอีก
จะเอากะทิกับอันนี้แหละ เฮ็ดไปสั่งอีก
กะทิกับน้ำตาล
โบซี่ค่ะเมื่อวาน
เออฮะ
เอากะทิกล่องเล็ก
นี้โทรสั่งน้ำแข็งอยู่ไส
เอากล่องน้อยบ่
โทรสั่งน้ำแข็งกับอันนั้นให้ด้วย
กล่องน้อยหนึ่งกล่อง
ถังอ่ะจะเอาถังมาอีก
เอากล่องใหญ่ซ้ำนี้
เอาต้มในโลดใหญ่
ถังหนึ่ง
กับน้ำตาลอีก
เอาถังอีกถังหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งมาลงอีก
จ้า เหมือนเดิม
ถังนู้นด้วยถังนู้นด้วยแม่โทรไปเด้อ
กากากา มันบ่พอ
เป็นโมง
เขาว่าน้ำตาลน้อย
เออเพราะว่าน้ำนะสั่งเสาแก้วแล้ว
เอาน้ำเอาน้ำตาลนะ เอากะทิกล่องใหญ่อีกแล้วกันเลยท่ากับน้ำตาลเลย
จักบุญจักว่าส่งใส่ก็เลยเอาน้ำให้คน
น้ำตาลกล่องใหญ่เออซองใหญ่
จักของสั่งกับเสาแก้วนะ
เอาเกเกวาลินนี่นะยังบ่ได้จ่ายเขาไหลบอกเราว่าแล้วยังหาได้สั่งอีก
ยังมีหนอนบ่
เกวาลินนี่แหละ
นั่นเราบ่ได้ย่าดอก
บ่แม่นเกวาลินคือการบ่เสาแก้วเอานะ
เออกับวลินคือกันทะละ
อืม
เออเพราะว่า
นั่นแหละ
เออเพราะว่าเมื่อวานนี่ยาลงห้าร้อยมันเหมือนหรอบ่
เออเดียวกันนั่นละ
ลงห้าร้อยก็เหลือน้อยหนึงก็เอามาเพิ่มไว้เดี๋ยวสิได้แซะปงแซะป่าแซะหมูแซะเป็ดแซะไก่ผักอีกอีกถังหนึงเด้อแต่ว่าตัวนั้นน่ะติ๊กจ่ายไปแล้ว
เออกันนั่นแหละ
แต่อันนี้สั่งใหม่อันนั้นจ่ายไปแล้วบินอยู่กับแปม
จ่ายอยู่อันน้ำแข็งค่ะจ่ายอยู่น้ำแข็งนะ